根据政策，
สวัสดีค่ะตอนนี้ส้มก็มาเป็นคนแรกกับ
出入商场前请您扫描二维码，
โซระอีกแล้ว แล้วก็มี
谢谢。
แนะนำตัวหนะคะฝากเพจหน่อยค่ะ
น้ำตาลซูโม่ค่ะ
เดี๋ยวจะแปะเพจไว้ให้นะคะ ก็เราสองคนมาคนแรกอีกแล้ว งานที่แล้วก็คนแรก
ใช่
ใช่ รู้สึกว่าอาไข่ฮิคารินแล้วก็เมโลนะคะ ถึงแล้ว แต่ไม่รู้อยู่ไหน ก็ เดี๋ยวไปเจอกับพวกเขากันค่ะ นี่ก็ครบวงแล้วค่ะ แล้วเราก็มีห้องส่วนตัวโดยมีสมพงษ์เป็น CEO
สวัสดี
สวัสดีสมพงษ์
สวัสดีครับผมชื่อสมพงษ์ครับผม
เป็นหมีของฮิคาริน
ใช่ครับวันนี้ผมรับบทบาทเป็น CEO ครับผม
เย่ ตอนนี้นะคะ
โอ้ย
ก็กำลังแต่งหน้ากันอยู่ ไม่รู้เหมือนผีเลยวะ
มันหลอนมันเนื้อสรุปคือเพลงมันคือ
และนี่ก็คือโซลารินนะคะ เรามีเวลาประมาณ2 ชั่วโมงในการแต่งตัวแต่โซลาก็ยังกินข้าวค่ะ
เนื้อเรื่องเท่าไหร่
ส่วนอาไข่นะคะ อยู่ข้างล่างแล้วค่ะ ส่วนเก้าอี้ของอาไข่นะคะ สมพงษ์นั่ง
ฉันก็แค่ให้เกียรติผู้ที่มีผู้เยาว์เท่านั้นเองผู้เยาว์
เฮ้ยเขามี ผู้เยาว์
ให้เกียรติ
สมพงษ์เป็นผู้เยาว์
เราก็แค่อยากสละที่ให้กับเด็กและคนชรา
อ้าว นี่คุณว่าสมพงษ์เป็นคนชราอย่างนั้นเหรอ
เขาจะหมายถึงเด็กก็ได้นะ
คุณก็บอกว่าเด็กและคนชราคุณก็เลือกเองแล้วกันว่าคุณจะแก่หรือว่าคุณจะเด็ก
สมพงษ์รับไม่ได้
รับไม่ได้ก็ลงมา
วันนี้ก็มาอยู่กับ Beauty Blogger มิโนรินยาดาน นะคะ ก็จะมาสอนแต่งหน้าแต่ว่า
อะไรวะ
แต่งไปนิดนึงแล้วค่ะ
แล้วอะไร วะ
Beauty blogger มิโนริยาดา
ก็นะคะวันนี้นะคะ เราแต่งธีม halloween กันนะคะ ก็คือแต่งเหมือนเดิมมาแหละ ให้มันดูน่ารักเฉยๆ
คืออะไรอะแต่งเหมือนเดิมให้มันดูน่ารัก มันต้องแต่งให้ดูน่ากลัวขึ้นหรือเปล่าเตรียม
ไม่อะฉันมันน่ารักเราวันนี้เราจะขโมยธีมของเมโลดินนะคะ ก็คือเมโลบอกว่าจะแต่งใต้ตาแดงๆ
เธอก็เลยจะแต่งใต้ตาแดงๆเหมือนกัน
ใช่
ส่งมุกไปไม่ตอบเลยอะ
เดี๋ยวเราต่อยให้ก็ได้นะ
เอาว่ะ มันเอาว่ะ มันมาว่ะ เปลี่ยน
ต้องเล็งขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาจริงนะ เปลี่ยนแล้วนะ จากเพื่อนรักอะกลายเป็นเพื่อนแค้นแล้วตอนนี้
เพื่อนรักเพื่อนแค้น ฉันบอกไปว่านะ เพื่อนรักเพื่อนแค้น
เมโลถามว่าวอกไปไหมนะคะนี่คือการแต่งหน้าอย่างผิดๆนะคะ
มันทำไมเขาถึงบอกว่าชอบคนเดียวกัน
เพื่อนรักเพื่อนร้ายหรือเปล่า
แล้วก็นะคะเราก็จะได้ใต้ตาที่แดงมากๆเลย แต่พอขึ้นเวทีเดี๋ยวมันก็
drop ค่ะ
ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
drop เองอะค่ะ บัตรไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองพาเหรดนะคะ
เอาไปก่อน
เราจะไม่โฆษณาเพราะว่า
พาเลทที่แปลว่าขบวน
พาเลท
นั่นมันขบวนพาเหรด
แล้วพาเลทที่แปลว่า
เฮ้ยบวยมาดูดิใช้ถุงผ้าอะไรอ่ะ เจ๋งจังเลย
ตกใจอะไรวะ
สวัสดี นี่คือถุงผ้าบวยแอนบ๊อบนะคะ
น่ารักมากเลย
ไม่ขายค่ะ แต่ว่าสกินกันเองได้ ขอบคุณค่ะ
เย่
ใช้กระดาษอะไรสกรีนคะ
กระดาษ
ไฮเจ็ต
ใช่แล้ว
ต่อไปนะคะ ส้มจะมาขีด liner กันนะคะ ให้มี liner บ้างคะ
เอาปกติเขาไม่ได้กรีด
ไลเนอร์
liner กันก่อนที่จะติดขนตา
เอ้ย เงียบนะ
ฉันนึกถึงตัวละครในไททันฉันขอโทษ
ตัวไหนอะ
ไลเนอร์
อ๋อ liner
ไลเนอร์ที่มันเป็นนักที่แบบใส่หน้ากากเตะต่อย
นั่นคาเมนไรเดอร์
อ๋อ
แล้วไรเดอร์ที่เป็นคนส่งอาหารปะ
นั่นก็ไรเดอร์ จากประสบการณ์ติดขนตาเมื่อกี้นะคะ เมโลก็ให้
น่ารัก
มิโนนะคะ ติดขนตาให้นะคะ
ติดอ่ะน่ากลัวเหมือนผีเลย
จะติดข้างบนหัว น่ากลัวมาก มาค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะทากาวติดขนตานะคะไปที่
จะรอดไหม
ใช่
นี่เป็นครั้งแรกที่ติดขนตาปลอมเลยนะ
ฉันจะแทงเข้าไปในตาเธอ
ไม่
เราก็จะทากาวนะคะก่อน
ไปนั่งกินข้าวมันปากให้อย่างนั้นน่ะ
อืม วันนี้มีใครเอากากเพชรมาปะ
ขอที่ม้วนผมให้แล้วหน่อยเดี๋ยว นะคะแล้วก็จะไม่ม้วนผมไปด้วย
นี่ค่ะ
นี่มานั่งตรงเนี้ยนั่งตรงที่บวยอ่ะ
นี่นะคะ แล้วพอเราทากาวเสร็จไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาติดนะคะ
ไหน
เอาข้างนี้
แก คือ
ได้เลย
ช่วยถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ไหน
แกมันน่ากลัวมาก
ดูฟ้าดิ
ซูมไปเลยค่ะ
อ้าฟ้าเล่นงิ้วเหรอ
ฉันไม่คิดว่ามันจะแดงขนาดนี้
และนี่นะคะก็คือตาของเมโลหลังจากติดขนตาแล้ว อุ้ย
อุ้ย
สวยอยู่
เก่ง
เก่งมาก
คือทุกคนเข้าใจป่ะว่าในเมื่อข้างหนึ่งมันไป
ตามากขอบใจ นี่นะคะเมโลก็ติดขนตาทำไมมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยวะ มันก็แตกต่าง แต่ทำไมข้างนี้มันดูโตกว่า
พี่นิวบอกว่าทำไมน้อง
จะพยายาม
ไม่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรโรวาโทเรีย
หันไปทางนู้นหน่อย
สวัสดีค่ะ หันไปทางนี้
อืมอืมอืม
สวัสดีค่ะ เราเห็นหน้ามิโนมามากพอแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับหน้าผากอาไข่นะคะ อาจจะเห็นสิวหน่อยแต่ไม่เป็นไร
เออลืมเอาแผ่นแปะสิวมาว่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คืออาไข่ที่แต่งหน้าแล้วแต่งตาแล้วแต่ดูเหมือนคนไม่แต่งอะไรเลย แปลกไหมก็แปลกดี เออ
เย้
ส่วนนี้คือสมพงษ์ค่ะ สวัสดีเราชื่อสมพงษ์โฮโฮ
สมพงษ์ชื่อเปลี่ยนไปเสียงเปลี่ยนไปอีกแล้ว
และนั่นก็คือใครอ่ะ
ไฮคาริน โอ้ยนี่ถึงมากิ
ให้ค่ะ คิดถึงมาเกีย
เขาพูดไม่ได้ค่ะเขาเป็นตุ๊กตาเขาตัวนิ่งมากแล้วเรา เมื่อกี้เขาเห็นตุ๊กตาขยับตาตุ๊กตายิ้มได้ทุกคน ตุ๊กตาหัวเราะแล้ว
ก่อนแสดง ตื่นเต้นจังเลย ก็แสดงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกความรู้สึกหน่อย
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
สัมภาษณ์
ไม่รู้ขำอย่างเดียว
ฮิคาริน
รู้สึกเพื่อนอารมณ์ดีมาก
<laughs> เมโลลิน ฉันให้แก้ตัว
วันนี้ต้องมีท่อนโซโล่ด้วยทุกคนตอนเทนชิกอยู่ตอนท่อนสุดท้าย
<laughs>
มันโซโล่เยอะนะ โซโล่เยอะนะเธออะ
โซโล่เยอะเนาะ อุเมรินฮะ
อ่ะก็บวยทุกคนทุกอย่างที่ทุกคนเกิดขึ้นแบบเลิกลากกันคือบวยแบบไม่อยู่ในเหตุการณ์นั้นเลย <laughs> บวยแบบอ๋อเออ
เป็นไงบ้างคะคุณพ่อมด
รอต่อนะ เป็นวงตลก
อ๋อ โอเคฮะ
ตลก
ตัวของดิฉันเองนั้นเห็นว่างานนี้ช่าง สนุกจัง
ตลกอะ
ขอโทษด้วยนะคะความ
งานก็จบแล้วเหลืออยู่4หน่อค่ะ มิโนริน อุเมริน เมโรริน แล้วก็โซลาริน อาไคกับชิคารินนะคะ ก็กลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือกันอยู่4หน่อทำอะไรกันดี
นอน
พัก ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไว้เจอกันค่ะ
ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ
ถ้าหากชอบก็อย่าลืม
กด subscribe
และกดติดตามโซเชียลมีเดียของพวกเราด้วยนะคะ
เอาเช็คชื่อ
เมโลลิน
มิโนริน อาไครินค่ะ
ฮิการิน
มากิรินค่ะ
โซลาริน
อุเมริน
มาสาย จดหมายรักที่ส่งถึงทุกคน Love Letter ค่ะ
Love Letter ค่ะ
เย
เย้
้